ป่านนี้ตัวพี่ไปอยู่ไหน รู้ไหมว่าใครก็เป็นห่วงหลายปีที่พี่ไปเสี่ยงดวงอยู่เมืองหลวงคูเวตประเทศไทย ครบปีแล้วพี่ไม่มีข่าวจะกลับบ้านเราเลยนะน่าสงสัยคนรอนี่นอเป็นห่วงใย แต่ทำไมเงียบหายไปกับรอย ส่งไปนั้นไปนั่นคนนั้นมาแต่พี่ก่อนผัดบ่เห็นพี่ย้อนพี่ย้อนขึ้นบ้านยามไทยหรือว่าอายเธอไฟแห่งสงครามทำให้จบชีวิตจังมิดลายบ่ใช่เอ่ย หากยังไม่ตายพี่ชายจดหมายส่งมา ห่วงพี่นักหนาข้าวปลากินไม่ลงเลย ไปอยู่คูเวตมีเหตุอะไรพี่อายไม่กลับมาเลยลงเอยกับใครหรือยัง คิดต่อตังต่อตังเป็นอย่างโน้นจึงมาแปลมันคือแปลกแท้แท้ แท้แท้คนแย่แม่นางไปตกทางอยู่วางทางไหนไรไปเป็นชาเลย แห่งสงครามนกเขาแล้ว ยังไม่ตายพี่ชายจดหมายส่งมา ห่วงพี่นักหนา ข้าวปลากินไม่ลงเลย ไปอยู่คูเวตมีเหตุอะไรพี่อายไม่กลับมาเลยลงเอยกับใครหรือยัง คิดต่อตังต่อตังเป็นอย่างน้อยจึงมาแปลมันคือแปลกแท้แท้ แท้แท้คนแย่แม่นางไปตกทางอยู่วางทางไหนหรืออายไปเป็นชาเลย แห่งสงครามนกเขาแล้ว
จังสีดอกงามตาคมสัน พอดีว่าเจสาเขามาหาคนการคนงาน เอาไปเหตุงานลานอาหาร เขาต้องการคนหน้าตาดี ผู้ยิ่งหน้าตาดี แล้วกับผู้ชายหน้าตาดี แม่นี่ก็เลยคิดว่าสิให้คมสันกับงามตา ไปเหตุงานน้ำเขา เขาว่ารายได้ดีดีได้ลูก
แหม่ให้งามตาไปเฮ็ดงานจังใดอยู่นี่ ลูกสองคนของงามตากับท่านได้พากันใหญ่อยู่เด้แม่
แม่นแล้วครับแม่ ไปหารับจ้างอยู่น้ำบ้านน้ำเมืองเพิ่นก็พอสิได้อยู่ได้กินอยู่ดอกครับแม่
อ้าวอ้าว
ความไอ้คมสันล่ะแม่
พ่อดอกคมสัน
คมสันงามตาพ่อกับแม่ว่านี่เป็นจังบ่ความเนี่ยฮะ สมมติรับจ้างระบายยาน้ำบ้านจะสิพ่ออยากพ่อกิน ลูกสู้กันน้ำมือใหญ่ไปโรงเรียนก็ต้องเอาเงินสมืออีกอย่างหนึ่งพ่อกับแม่นี่เป็นหนี้สี่แสนห้าแสน สู้บ่ไปสู้สิพ่อกับแม่เถ่าๆสองคนนี่ที่เป็นผู้ไปฮะ คันเป็นลูกเขยคนไม่มีความคืดหลายคนนี่เด้อคมสันเลย
พ่อ พ่อครับแม่ครับ ถ้าพ่อกับแม่เสียผมกับงามตาไปหาเหตุการณ์เหตุงานนั้น ผมก็บ่ขินดอก งามตา ไอ้ว่าเฮาสองคนไปเหตุการณ์เหตุงานคือพ่อกับแม่เฮาว่าเถอะเนาะ
อายคมสัญญามาเว้าลูกของเฮายังน้อยอยู่ งามตาแสนหดหูบ่อยากพากลูกเต่าสองลาดอกห่างไกล พ่อแม่ งามตาบ่อยากทิม ลูกดวงแก้วดวงใจไปไกลจ้าแม่
เอาไม่ใช่เจ้าว่ายากแค่ละเท่าฮะ
นั่นแล้วมันเป็นหยังฮะงามตาไอ้
แม่
เอาตายตายตายเอาเอาเอา
เหี้ย
โอ้ยโอ้ยแม่
โอ้ยตายหาตายหงกูสังเกตบ้างแล้วเป็นไห้ทั้งผัวทั้งเมียเลยบาทนี่ป้าจำน้องจำเนียนสุกับฟังความลูกความเต่าได้ไปอย่างเบิ้งลูกสาวเขากำลังไงกำลังพ่อเป็นตาแง่งเขาเป็นห่วงลูกห่วงเต่าเขาเขาจะไปหารับจ้างรับใบน้ำฝาดน้ำซองเนี่ยไม่ให้สูซอยใส่นี่ใส่วิ
ไม่เห็นหัวล้มเสียแต่เศร้า หยุด โย่ คอยสิเว้าน้ำลูกเนี่ย ไปนั่งอยู่ซื่อๆคือต่อนี่ไป
มันเป็นตายานจังสี่แต่เมื่อใดนี่
อีงามตามันเป็นหยังฮะ พ่อแม่ว่าเป็นหยังจังบ่เอาหูใส่
โอ้นั่น
ว่าออกมาได้จังไดว่าเป็นห่วงลูกน้อยคือกูนี่บ่แม่นคนกูนี่แม่ใหญ่มัน อันนี้กับพ่อใหญ่มันแล้วอันความคิดงงๆแบบนี้
แม่
มันไม่ได้สิทุกไปนะ มึงหูบ่ครอบครัวของเฮาตอนนี้มันถูกมันยากเป็นหนี้สี่แสนห้าแสนกูเสียใส่มาใส่เขา
แม่ บ่ต้องให้น้ำตาไปดอกแม่ ก็จะว่างามตาเป็นห่วงลูก
อีงามตามึงสิเป็นห่วงมันยังกระดอแท้ตั้งแต่มึงกูกันยังเลี้ยงมาไงแล้วเป็นยังหลานสองคนกูสิเลี้ยงมาไง
โอ้ยแม่ เจ้านี่ก็ได้เนาะ เศร้ามาจมให้ผัวสวยมาจมให้ลูก เจ้าสิมาให้มาดามาบังคับน้องมันยังคักยังแน่แท้ เนาะ คันมันบ่ไปก็ให้มันอยู่เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามันอยู่นี่เป็นหยัง นั่นล่ะ
เนาะแม่จมคักจมแน่บ่เมื่อยบ่คันแม่นว่าน้องมันว่าไปสมโอก็อย่าแหววก็สิไปเองดอก
พูดแต่ขนาดเสียงมันมอมีมันกระเบือนเถียงซอยกัน ลูกเจ้ามันคุ้นคืออย่างนี้ตัว
ขันหูว่าเลี้ยงมันไงแล้วนั่นมันมาเถียงข่อยจังสี่ข่อยเอาขี้เท้ายัดปากมันตายตั้งหน่อยแล้ว
ว้าย
สูบ่ต้องมาเถียงแม่ สูนั่นสิได้ไปน้ำกันเมื่อสู่ผู้สู่คนนี่ล่ะโดยเฉพาะอีแหววกับอีสมโอเด้อเป็นเอื้อยง่ายซื่อๆแทนที่สิไปหาเอาผัวรวยๆมาให้กูนี่ซ้ำบายอันนี้อีหยังว่าเป็นซาด มึงบ่ต้องมาบอกอีสมโอ ซุ่มนั่นเถอะกันบักกูไส้นั่นบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังกินแล้วก็นอนบ่เฮ็ดเวียก ขี่รถอ้อมบ้านนี่มันกูศูนย์ อีงามตา ตอนนี้พอก็แม่เป็นอายุสี่แสนห้าแสนขันมือไรเขาเอาตำรวจมาจับกูก็พอมึงเขาคุกนี่ติ กูสิถือว่าเป็นความผิดของมึงมึงไม่อยากซอยกูอีบ่ดีอีบ่ดี
ใจเย็นๆเท่าใจเย็นๆ
ความดันเลยสิขึ้นคันนั้นไป
พ่อกำนันแม่กำนันเอาขึ้นจังลูกว่านั่นเด้อถ้าหากว่าสองปีนี่ลูกหามาว่าท่านผมสิหาทางอื่นมาไว้ทาดอก
หัวขี่กูนี่
ว้าวคักว้าวแน่แต่
จะได้วางสั่น
คันมักขี่เนี่ยอยู่ข้างอาคารเรียนเนื้อหลายอยู่ ไปเอา
ของน้ำมีบ่ขีด
ศูนย์วะ
พ่อจ้าแม่จ้า ถ้าพ่อกับแม่ไปเหตุงานแล้ว ดวงใจกับดวงแก้วสิอยู่จังใดละพ่อจ้าแม่จ้า ดวงแก้วดวงใจลูกของแม่ พ่อกับแม่จำเป็นต้องไปเหตุงาน ให้อีหลาสองคนอยู่กับตายายนะลูก
พ่อจ๋าแม่จ๋า อีพ่อกับอีแม่ เฝ้ากลับมาหาดวงแก้วกับเอื่อยดวงใจเด้อจ้า
เดี๋ยวแม่สิเฝ้ากลับมาเด้อ
เอามันลูกสิไปซะแท้ของก็คือละตนหลานนะสัน
ลูกตัวนี้จังไหนเท่านี้เฮาก็หลาย
อยู่บ้านเบิ่งเอาน้องดีๆเด้อลูกเด้อ
จ้าพ่อ
ผมฝากร้านในเด้อพอลุงไฟ
พอลุงพอมึงตี เอาหลานเคยยังมาบ่ดีแต่พอลุงไฟบ่นี่แม่แม่ป้าสันตัว ป้าไปแต่งเอากระเป๋าเขาทาโดนหนน่ะบัดมาจะเริ่มซื้อผสมเกี้ยงมาฝากแม่ป้าเนี่ยเด้อล่ะ
ไว้อยู่ตลาดบ้านค่ายมันสิอึดผสมเกี้ยงก็ซื้อ
เอาปัจจุบันเฮาก็มีหลายแล้วติอ้าย
มันว่าอึดหรอก
ข่อยอยากเนาะ
เก็บเงินขึ้นมา